สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรดค่ะ คลิปนี้นะคะน้ำหนึ่งมาแปลกเนาะ พาพี่ๆนะคะ ไปดูรถที่แตกต่างจากรถกระบะนะคะ แต่ว่ารถอ่า Isuzu Mu-X นะคะ จัดอยู่ในประเภทรถ พี พี วี นะคะ พี พี วี นี้คือมันย่อมาจากคำว่า Pick Up Passenger Vehicle นี่เป็นไงคะ วันนี้น้ำหนึ่งมา <laughs> ด้วยความรู้นะคะ เป็นรถกระบะอเนกประสงค์นะคะ ที่เป็นรถดัดแปลงมาจาก รถกระบะนะคะ คือจัดอยู่ในหมวด รถ พี พี วี พี พี วี ก็ รถ Isuzu Mu-X เนี่ย เอ่อก็บรรจุผู้โดยสารได้เยอะ ขนสัมภาระนะคะ อเนกประสงค์ได้มากมาย แล้วก็เป็นรถที่ สมบุกสมบันนะคะอันนี้คือข้อดีของเขานะคะ ก็อาจจะมีบางข้อนะคะ คือรถคันรถพวก พี พี วี เนี่ย ก็อาจจะมีแบบช่วงล่างอาจจะค่อนข้างกระด้างบ้าง มีตึงตังบ้างนะคะ เมื่อเทียบกับพวก ซี เอช อาร์ เอช อาร์ วี พวก Innova พวก เอ็ม พี วี พวก เอส ยู วี ต่างๆนะคะ แต่ว่าคันนี้เขาก็จะบรรจุผู้โดยสารได้เยอะนะคะ ประเภทนี้จะบรรจุผู้โดยสารได้เยอะ ขนสัมภาระอเนกประสงค์ของสิ่งของต่างๆได้มากมายนะคะ ก็วันนี้น้ำหนึ่งก็ รีวิวจะมารีวิว Isuzu Mu-X นะคะ เผื่อพี่ๆนะคะสนใจกำลังมองหารถประเภทนี้อยู่นะคะอ่าน้ำหนึ่งขอเริ่มเลยละกันค่ะ คันนี้ค่ะ Isuzu Mu-X นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ระยะทางการใช้งานก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโล แต่น้ำหนึ่งจะชอบบอกว่าแสนสาม หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันกิโลกว่าๆนะคะ ก็อยู่ราวๆประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปดูทั้งด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ภายในภายนอกทั้งหมดเลย น้ำหนึ่งขอเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยแล้วกัน ด้านหน้าก็จะเป็นทรงกระจังหน้าแบบนี้เลยกระจังหน้าโครเมียม Isuzu นะคะ ก็ป้ายทะเบียนนี้เลย หกศูนย์หนึ่งศูนย์ นะ หกกไก่ลอลิง หกศูนย์หนึ่งศูนย์ ส่วนกรอบไฟนะคะ ก็มีไฟ Daytime Running Light ไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอก ก็จะเป็น กรอบไฟตัดหมอกก็สีดำ ก็มี ลวดลายโครเมียมเข้ามาด้วย นี่ก็คือกระจังหน้า เดิมๆเลยค่ะ ส่วนในส่วนของแม็กแล้วก็ยาง ฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้มันดูสว่างกว่า แม็กแล้วก็ยางนะคะ แม็กเดิมๆจากโรงงาน ก็ยังมีตา Isuzu อยู่ อ่าซีรีส์ยางคันนี้นะตัวเริ่มเลย สองหกห้าหกสิบ แม็กขอบสิบแปดนิ้ว คันนี้ยางปี ยางปีสองหนึ่ง อ่ะ มาดูฝั่งนี้บ้าง เออ เดี๋ยวหนึ่งถ่ายซุ้มล้อให้ดูก่อนเนาะ อ่ะ ชุบ ก็จะประมาณนี้ ดูฝั่งนี้กันบ้าง อ่ะ คันนี้มีราวบันได กระจกข้างโครเมียม ตัดกับ สีดำ มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกข้าง ที่จับโครเมียมค่ะคันนี้ คันนี้ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม ปรับไฟฟ้า ปุ่มกระจกอัตโนมัติ กระจกมองข้างก็เป็นกระจก เอ่อ กระจก กระจกอัตโนมัตินะคะ ขอประทานอภัย มีลิ้นพันกันนิดนึง พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนัง เอ่อ พวงมาลัยหุ้มหนังมัลติฟังก์ชันนะคะ มีฟังก์ชันให้เล่นทั้งสองฝั่งเลยตรงพวงมาลัยนะคะ เกียร์ออโต้ วิทยุนะคะ เครื่องเสียงรองรับ ดี วี ดี อ่า power outlet ที่จุดบุหรี่คันนี้นะคะ มีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมดสองใบ กระจกมองหลัง ตัดแสงนะคะ อืม อ่ะ มีกล้องมาด้วย อ่ะ เดี๋ยวดูไฟกันบ้าง ไฟติดไหมเอ่ย ยังไม่ได้ลองไฟเลย ไฟติดนะคะ ดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้าง ห้องผู้โดยสารด้านหลัง อ่า ก็ที่แขวน อ่า มี มีจอ อ่ะ อันนี้เปิดไง อ่ะ โอเค ไฟติด แอร์ ปรับระดับต่างๆ โอเคค่ะ ก็ภายในค่อนข้าง เอ่อ ค่อนข้างกว้าง วันนี้เป็นอะไรเนี่ย น้ำหนึ่งพูดผิด อ่ะ นะคะ ด้านหลังนะคะก็ถือว่ากว้างเลยทีเดียวค่ะเนี่ยค่ะ ก็สามารถยืดขาได้นะคะ พื้นที่กว้างมากๆเลย ก็เหมาะสำหรับ
อ่ะดูด้านหลัง
ครอบครัวใหญ่นะคะ คนที่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะนะคะ หรือว่าเด็กๆเยอะนะคะ ลูกเยอะ ก็ รถคันนี้นะคะ เป็นรถที่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ถือว่าค่อนข้างกว้างมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็บรรจุ สัมภาระได้เยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ เอามาดูด้านหลังบ้างนะคะ มีราว ตาสัญลักษณ์ MU-X นะคะ มีกล้องถอย อ่ากล้องถอยอยู่ด้านหลัง ระบบไล่ฝ้าสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ที่ปัดน้ำฝน อ่ะมาดูด้านหลัง เนี่ยค่ะ ตาสัญลักษณ์ Isuzu อ่า ด้านหลังนะคะ ของ Isuzu MU-X นะคะ จะเก็บเบาะหลังแบบนี้ ตรงนี้ก็ แต่ชอบตรงนี้ค่ะ นี่เห็นไหมตรงนี้เขาก็จะมีแบบมีช่องใส่ของให้ ตรงนี้ จะแตกต่างจาก Fortuner เดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวรถ Fortuner ให้พี่ๆได้ดูด้วยเนาะมันก็จัดอยู่ใน พี พี วี เนาะเป็นรถกระบะอเนกประสงค์ เป็นรถกระบะที่แบบดัดแปลงไม่ใช่อเนกประสงค์ดิเป็นรถกระบะที่ดัดแปลงนะคะ รถประเภท พี พี วี เนี่ยค่ะ ก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ชึบขออนุญาตเข้าไปนั่งนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งเข้ามานั่งตรงนี้ดีกว่า เอาลองเขาลองพับเขาลงมา เอาประมาณนี้ ก็ถือว่า เนี่ย นั่งได้นะคะ ก็สบายเลยเห็นไหมค่อนข้างที่จะใหญ่ นะคะโอเคค่ะเดี๋ยว ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง ก็ตรงนี้ก็มีอันนี้ด้วยนะ เนี่ย ชุบนี่ อ่า แค่เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ อ่ะห้องเครื่องด้านหน้านะคะ เป็นเครื่อง Isuzu ดี ดี ไอ นะคะ อ่ะดู ร่องรอยของน็อตฝากระโปรง ยังสภาพเดิมๆ ตัวปั๊มต่างๆก็ยังอยู่ รอยเมคอาร์ตต่างๆก็ยังอยู่ครบนะคะ แผ่นเพจ ระยะทางการใช้งานคันนี้อยู่ที่ประมาณ สามแสน หนึ่งแสน ขอประทานอภัย หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโล ที่ขับไปแล้วนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ คันนี้ เจ้าของ เจ้าของมือเดียวนะคะ คันนี้เจ้าของมือเดียว แผ่นเพจต่างๆก็ยังอยู่ รอยเมคอาร์ตด้านบนก็อยู่ ฝา เออ แผ่น ความร้อนนะคะ ใต้ฝากระโปรงก็ยังสภาพดีอยู่นะคะ คันนี้ ถือว่าสภาพดีโครงสร้างเดิมๆ คันนี้โครงสร้างเดิมๆเลยค่ะ ถือว่าก็สวยมากๆนะคะ ใครที่กำลังมองหารถประเภท พี พี วี นะคะ รถครอบครัวขนาดใหญ่ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์ค่ะ สภาพถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถ Isuzu Mu-X นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้นะคะ ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กิโลกว่าๆค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน อ่า ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ค่ะ ใครกำลังมองหานะคะ รถครอบครัวนะคะ รถ เอ่อ อเนกประสงค์นะคะ ที่บรรจุสัมภาระได้เยอะนะคะ บรรจุคนได้เยอะคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพสวยมากๆค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ น้ำหนึ่งก็มารีวิวให้พี่ๆได้ดูนะคะ คลิปคลิปถัดไปอาจจะมีรถนะคะ ประเภทนี้น้ำหนึ่งก็จะมารีวิวพี่ๆดูเรื่อยๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากดูรถประเภทไหนแบบไหนนะคะ ที่เป็น อ่า ช่องนี้เป็นช่องกระบะนะคะ น้ำหนึ่งมีอีกช่องหนึ่งค่ะ เป็นรถสวยคัดเกรดนะคะอันนี้ก็คือจะรวมรถเก๋งก็อาจจะมีรถประเภทนี้อยู่ด้วยนะคะ ก็เป็นช่องรวมแต่คันแต่ช่องนี้ค่ะ น้ำหนึ่ง เอ่อ จะรีวิวเป็นรถกระบะโดยส่วนใหญ่นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครสนใจหรือว่าอยากสอบถามอะไรนะคะ ก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า หรือว่าแอดไลน์มาได้ เดี๋ยวหนึ่งจะทิ้ง เอ่อ ทิ้งลิงก์ไลน์นะคะไว้ใต้ด้านล่างคลิปนะคะ ทักเข้ามาหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ